เรามาดูหนังกันนะครับ เรื่องอะไรก้าวเนี่ย Minecraft นะครับ เดี๋ยวครั้งแรกของก้าวนะครับเอา ขึ้นไปนู่นนะครับ บิ๊กซีอุดรนะครับผม เดี๋ยวเราซื้อป๊อปคอร์นไปกินในโรงภาพยนตร์นะครับ เราก็สั่งป๊อปคอร์นชุด 320 บาทนะครับ จะได้โค้กแล้วก็สไปรท์นะครับ ป๊อปคอร์นกำลังทำอยู่นะครับ อีก 2 ถุงนะครับ 320 บาทนะครับ วันนี้เรามาที่เมเจอร์นะครับ เมเจอร์บิ๊กซีอุดรธานีนะครับ มาดูหนังเรื่อง Minecraft The Movie นะครับ ให้เด็กๆนะครับ ได้ดูกันนะครับ ช่วงปิดเทอมนะครับเราสั่งชุ
แต่ทำไมไม่ใส่รองเท้า
ดป๊อปคอร์นมาเอา2กล่องนะลูก
สองกอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
2กล่องไปเอาอีกกล่องนึง
ทำไมไม่ใส่
พี่กรณ์ไปเอาก็ได้ไป หอมไหม
หอมมาก
กลิ่นหอมไหม
อันนี้ รสอะไร
ชีสกับเค็ม
มันเค็ม
เหมือนกันผสมกันไงอร่อยไหมชิมดูสิ
อร่อยอยู่
โอเคไหม
รสชาติเหมือนตอนเด็กที่มาดูหนังเลย
เนี่ย 320 บาท320 บาทนะครับได้ น้ำ 2ป๊อปคอร์น2นะครับเดี๋ยวเรารอดูนะครับเรากำลังจะเข้าโรงภาพยนตร์แล้วนะครับ
รสชาติ
ระหว่างรอครับกินก่อนกองทัพต้องเดินด้วยท้องใช่ไหมก้าว
หวังว่าจะไม่หมดก่อนตอนไปดูหนังนะ
กินอย่างเดียวครับกินอย่างเดียวครับท่านผู้ชม อร่อยมากอร่อยมาก แบบซ้ายเลย turn left turn left
ซ้ายมือ
เข้าไปเลยก้าว
มีสีลมเหมือนพ่ออื่น ไอ้นี่
ฝั่งซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายฝั่งนี้ก้าว
ดูหนังก็
จริง
เหมือนสมัยเป็นเด็ก
พี่กรณ์นี่เคยมาดูแล้วเนาะ
โอ้
แต่ว่าก้าวนี่ยังไม่เคยมาดูนะครับท่านผู้ชมครับ ตื่นเต้นไหมก้าว
เอ้ยไฟก็เท่
เฮ้ยไฟขึ้นเองนะ มาเดินเลย เฮ้ย <laughs> ตกใจ
LA อยู่ไหนพ่อ
ข้างบนสุดเลย ขึ้นไปเลยข้างบนสุดเลย กำลังนั่งกินเป็นไงอร่อยบอ
อร่อย
เดี๋ยวรอแม่มานะครับเราเข้าห้องน้ำอยู่เราได้6 6 7 8 9นะครับ ได้ที่นั่ง6 7 8 9กันนะครับผม
อันนั้นเหรอต่อย
อ่ะดูหนังให้สนุก เสร็จเรียบร้อยครับวันนี้ เป็นไงบ้างสนุกไหมก้าว
สนุก
สนุกมากเลย
มาก
<laughs> สนุกมากเลย
สนุกแต่ปวดหัว
ไปแล้วเสร็จแล้วนะครับ บาย
เสร็จแล้วหิวข้าว
หิวข้าวไหวเอาไปกินข้าวกันต่อครับ
หนูนั่งหลังกระบะ